สวัสดีชาว Roblox กับทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็ ไปเป็นผู้ เฝ้าหอคอยแล้วผมก็หนีออกมาได้นะผมตอนนี้ผมก็จะมาทำงานที่ห้างสรรพสินค้านะครับผม คือเป็นห้างที่ใหญ่มากเราจะไปเป็นผู้ดูแลห้างสรรพสินค้าหรือ security นั่นเองนะครับผม ก็ทำงานอะไรก็เจอแต่เรื่องประหลาดนะผมเจอแบบฆาตกรเจอคนแบบมนุษย์ต่างดาวเจอแบบปีศาจบ้างโอ้โหอันนี้เรามาทำงาน ห้างในห้างสรรพสินค้าดีกว่านะครับผมเผื่อไม่เจออะไรนะครับผม นะครับ <laughs> ฟังจากเสียงแล้วก็เหมือนจำหน้าจะไม่เจออะไรจริงๆแหละครับ ทำไมมันอุ๊ย หนู ฮัลโหล ฮัลโหล my friend ทำไมหนูมันตัวใหญ่จังเลยอะแล้วผมออกไปข้างนอกได้ไหมโอ้โห ตอนนี้โทรศัพท์ดังไม่หยุดเลยเดี๋ยวเราเอาไปรับอุ๊ยหนูเต็มห้างเลย my gosh oh my god oh my god oh my god ไม่ได้เนี่ยรับโทรศัพท์ก่อนเผื่อเจ้านายโทรมา ฮัลโหล บอสคนครับบอสโทรมานะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ คืนแรกในฐานะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย นะครับผมแล้วก็เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ ว่าไม่มีใครบุกเข้ามา ปิดที่ก่อนนะ ปิดร้านทุกแห่งก่อน ปิดร้านก่อนนะปิดร้านให้ก่อนปกติเจ้าของร้านจะปิดเองนะแต่อันนี้เราปิดให้เจ้าของร้าน รู้สึกว่า ห้องน้ำมีอะไรป่ะ ผมขอเข้าไปเช็คก่อนนะ ห้องน้ำไม่มีอะไร โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร ทำงานต่อ แต่หนูมันเยอะอ่ะผมว่ามันแบบห้างสรรพสินค้าไม่ควรมีหนูนะ แค่นี้ก็หลอนแล้ว ยังหลอนไม่พออีกเหรอ ที่ผ่านมา คือแบบว่า มีน้ำอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้น ผมควรจะไปดูหรือ อุ้ยเสียงฟ้าร้อง ชัดเจนน่ารู้สึกว่าเหมือนจะมีพลังงาน โอเครีบไปดีกว่า น้ำอะไรเนี่ยเขียวๆใครทำน้ำเขียวหก เนี่ย ห้างสรรพสินค้าอะไรมีชั้นเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เปิดใช้ระบบรักษาความปลอดภัย เอาละไปเช็คที่ออฟฟิศได้โอเคครับผม เช็คกล้องวะเนี่ย กล้องวงจรปิด อีกแล้ว การดูกล้องวงจรปิดเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่อยากดูเท่าไหร่นะ อ๋อมันให้ดูอย่างนี้เหรอ โอเค ตรวจสอบกล้องวงจรปิด เราเปิดกล้องวงจรปิดไว้ดีกว่า อ้าว มีการระบาดของหนู เราต้องกำจัดหนูสักหน่อย กำจัดพวกมันนี่แน่ โอ้เสียงหนูน่ากลัวจังเลย เดี๋ยว หนูเยอะหนูเยอะเยอะจริงหนูเยอะจริง โอเค เราต้องความสะอาดพื้น เอาไม้ม็อบ เราได้ไม้ม็อบแล้ว อยู่คนเดียวนี่มันเหงาเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม โอ้โหแล้วไฟฉายไม่สว่างเลยอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า reset ก่อนระบบ reset ระบบก่อนหน่อย อยู่คนเดียวนะเนี่ย ควรไปเช็คที่ห้องน้ำซะหน่อยนะ โอเค ก็ไม่เห็นมีอะไร ห้องสุดท้ายมีอะไรปะเนี่ย อย่ามีนะตกใจนะ โอเค ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่อ จึ๊บ นั่งที่ จะมา ดูกล้องสี ว่ามันเป็นจังใด มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่มีนะ โอเค มันก็ถ่ายเห็นต้นไม้อ่ะมันก็ไม่มีอะไร ปิดไว้ดีกว่า เปิดไว้ที่จริงเราเปิดไว้ก็ดีนะ อู้ กล้องใช้ไม่ได้ โอเคมันผ่านเราต้องปิดอ๋อมันมาอีกคืนนึงแล้วเหรอ สุดน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย การที่เรานั้น อยู่คนเดียวในห้างสรรพสินค้า น่ากลัวเหมือนกันนะ ดูมุมนี้แบบ ใช่เลย รีบปิดร้านแล้วรีบ กลับเข้าที่ดีกว่า ฝนตกด้วยวันนี้ โอเค ปิดร้าน คืออะไร เปิดใช้ระบบรักษาความปลอดภัยโอเค เอกสารอะไรอ่ะขออ่านหน่อยนะ โอ้กว่าจะอ่านเอกสารนานเกิน ไปหรือเปล่า งานเยอะมากเลย ถึงเวลาต้องเช็คกล้องวงจรปิดแล้วสินะ ดูสิว่ามีอะไร ไม่มีอะไรอ่ะ ปิดไป เปิดอีก เปิดปิดเปิดปิดเล่น โอเค ดูข่าวสักพักแล้วกัน มีข่าวอะไรเลย เอ้า Breaking News โอ้โหข่าวเดิมอีกแล้วอันตรายนะผมมีโจรออกมาหนีออกมาจากคุก บุคคลอันตรายหนีออกมาจากคุกแล้วเราก็ไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหน กรุณาแจ้งตำรวจถ้าคุณเห็นเขา และอยู่อย่างปลอดภัย ไม่น่าเข้ามาได้นะเพราะว่าเราล็อกหมดแล้ว เช็คในห้องน้ำดีกว่า โคตรน่ากลัว โอเค โอเค เยี่ยม เฮ้ย โอ้มันได้ยินแต่เสียงไม่เห็นอะไรเลย ใครโทรมาเนี่ยฮัลโหล เอ้ย โอ้ เสียงไอ้นี้อีกแล้วตอนไปอยู่ในป่าแม่งน่ากลัวโคตร เดี๋ยวตอนนี้ ไม่ว่าอะไรก็ตามฉันควรจะลืมมันซะฉันมีงานต้องทำ มันลืมไม่ได้ครับผม มันลืมยังไง นะ ย้ายกล่องเหรอ เราจะลืมมันได้ยังไงคือเสียงมันหล่อนซะขนาดนั้น นะ เสียงแบบ เหมือนเจอในป่าเหมือนสิ่งที่เจอในป่า ที่เราไม่เห็นตัวมัน โอเคงานสุดท้ายแล้วดูกล้องแล้วเราก็ออกไปคืนนี้จบ หวังว่าจะไม่มีอะไรในกล้องนะ โอเคไม่มีครับ ปิดกล้องแล้วเราก็ เลิกงานได้ โอเค เลิกงาน แล้วก็อันนี้น่าจะวันต่อมาแล้วมั้งเพราะว่าประตูนี้เปิด เช่นเคยนะผม <coughs> ที่เราต้องทำก็คือ ปิดร้านค้าทำไมมันไม่ขึ้นเปลี่ยนเป็นวันอ่ะมันแบบ ลืมใส่ background มาหรือเปล่า เราต้องรีบปิดนะ แล้วก็มาเปิดเครื่องรักษาความปลอดภัย หวังว่าวันนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี นะจ๊ะ Let's go เปิดเครื่องรักษาความปลอดภัยดีกว่า แล้วก็เช็คกล้องซะหน่อยหวังว่าจะไม่มีอะไรเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะ ก็คือเราเช็คตลอดมันก็ไม่มีอะไรอะนะมันก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ปิดกล้อง แล้วก็ปิดเครื่อง ตามสเต็ป เสียงอะไรวะ ตรวจสอบห้องน้ำก่อนโอ้ โอ้โอ้ โอ้ no no ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้มันวิ่งตามผมกูวิ่งวนอ่ะกูวิ่งวนอ่ะกูวิ่งวนอ่ะกูโทรเรียกตำรวจกูจะโทรเรียกตำรวจกูโทรเรียกตำรวจกูโทรเรียกตำรวจมันวิ่งวนโอ้ โอ้ยตกใจชิบหายทุกคนตกใจอ่ะ แล้วมันวิ่งอยู่ตรงเนี้ย เอา ดูกล้องก่อนเลยปิดดูกล้องก่อนเลย เมื่อกี้มันวิ่งตามแบบติดๆอะ แล้วมันคานด้วย ผ่านไปคืน ทำเหมือนเดิม แต่ทำไมมันมืดอะ ผมต้องไปรีเครื่องก่อนปะ มันมืดอะ เดี๋ยวปิดตั้งแต่นี้แหละจะได้แบบหนีทัน ปิดเราไปปิดประตูใกล้ๆออฟฟิศบานสุดท้ายดีกว่า เมื่อกี้แม่งอยู่ตรงนี้ในห้องน้ำ เราก็จะ ปิดบานนี้เป็นบานสุดท้ายเราก็วิ่งเข้าห้องปุ๊บปุ๊บแบบเร็วๆ ใช่ไหม ไปแล้วเข้าห้องแล้วปิดก่อนแล้วปิดก่อนเลยมันปิดได้เพิ่งรู้ว่ามันปิดได้ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม หวังว่า จะเป็นอย่างนั้น อาวุธอยู่ไหนเรากูไม่รู้กูปิดอันนี้แล้ว เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน มา เข้ามา โดนไปดิ มาดิ หายซาแล้วเหรอ ยังไงแล้วผมก็โอ้โห เราก็ยิงมันไปได้อีกรอบนะผมก็ชนะไปแล้วนะผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบาย